ตอนนี้เราอยู่ที่คำชะโนดแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่เราก็ แวะมาบูชาองค์ปู่
ศรีสุโธนาคราชค่ะกับแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ที่นี่เป็นดินแดน วังนาคินหรือว่าคำชะโนดนะคะ บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ในวันนี้เราจะเอาใบสีนะครับเป็น นาคบาศ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเคยมาขอแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เรายังไม่มีโอกาสได้มาถวายนะคะ ให้กับพ่อปู่ศรีสุโธ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีของเราสองคนที่ได้เดินทางตั้งใจมาเลยนะคะ ที่จะมาสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ผมเดี๋ยวให้นัตตี้นะครับแต่งหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย พาไปชมบรรยากาศบริเวณคำชะโนดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะข้ามเขตแดนของ เมืองคำชะโนดเนาะเขาก็มีความเชื่อว่า ตรงนี้นะคะ เป็นที่กั้นระหว่างโลกมนุษย์นะคะ กับเมืองลับแลนะคะ นี้เราได้ข้ามมาแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลัง เข้ามาในดินแดน นะครับ ถือว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนของพ่อปู่ศรีสุโธ
พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นต้นคำชะโนดนะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ จะมีต้นมะเดื่อเนาะที่เป็นเม็ดๆนะเต็มต้นเลยนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ แต่พอเรามาถึงที่นี่ก็หยุดถือว่าโชคดีนะคะ มาถึงแล้วฝนไม่ตก
ก็ทำให้บรรยากาศเย็นขึ้น
ใช่ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใกล้ถึงแล้วนะครับก็จะเป็นลานที่ เขาถวายใบสีกันเนาะ ข้างในจะเป็นศาล
เขากำลังถวาย
พ่อปู่ศรีสุโธ
สาธุ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาภิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโป ชีมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโป ชี มิ
นี่ก็เตรียมถวายใบสี
เราจะได้อธิษฐานขอ ครับก่อนเราจะขอให้ท่านปัจจัยเสร็จก็หาสลาว
ตอนนี้เราก็ถวาย
ครับฐานเสร็จแล้วครับจะแนะนำด้วยจุดนี้เป็นจุดขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวัฒนาขอนาทีการงานขอเกียรติบุญขอบุญว่า
เรียบร้อยแล้ว
เราจะได้อธิษฐานขอ
นี่
ครับก่อนเราจะขอให้ท่านปัจจัยใส่ใบสีนะ
ขอถวาย ต้นมะเดื่อยักษ์กันนะคะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
ปัจจัยใส่ใบสีท่านมีหมากพลูหรือพวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับ
คือเราจะไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์
เราจะได้อธิษฐานขอโชคขอลาภ
อยู่ตรงกลาง
เข้าไปขอพรกันที่ต้นมะเดื่อส่วนมากก็จะเป็นโชคลาภ
ขอบุญวัฒนาขอนาทีการงานขอเกียรติบุญขอบุญว่า เราจะได้อธิษฐานขอ ครับถ้าท่านมีหมากพลูหรือพวงมาลัยมา
ข้างในก็จะเป็นเหมือน ป่าดิบชื้นเนาะ มันชื้น แล้ววันนี้ฝนมันตกด้วย วันนี้ทางก็จะลื่นหน่อย เพราะว่าฝนตก นะครับข้างหน้าก็จะเป็นต้นมะเดื่อยักษ์ ต้นมะเดื่อใหญ่มาก
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่2นะคะ เขาก็จะมากราบไหว้ขอพรกันตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรา เดินไปเนาะไปแบบเงียบๆนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมาขอ จุดโชคลาภอยู่ตรงนี้นะคะ
จะไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกัน เขาทำทางเดินเป็นไม้แบบล้อมรอบเกาะเลยนะคะ
นึกว่าสกายวอล์ก
ไม่ใช่สกายวอล์กสกายวอล์กจะเป็นกระจก แล้วก็สังเกตแล้วมีแต่ต้นมะเดื่อ ก็ว่าแล้วทำไมกลิ่นหอมจัง เดี๋ยวสิ ขอพรก่อน
นี่เป็น ความร่มรื่นนะครับบรรยากาศข้างใน ที่เราเห็นก็คือจะมี กระรอกนะครับ 4-5 ตัวแล้วเมื่อกี้ แสดงว่าต้องอยู่เป็นหมู่บ้าน
คิดว่ามีเป็นร้อยเลยนะ เขาอยู่บนต้นไม้เยอะ แต่ตอนนี้ฝนตก
เดี๋ยวเราก็จะไปที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ ลงไปอีก216 เมตร
ตอนนี้ก็ถึง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ
วันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็
มากับสายฝน
จะมีน้ำสองเท่าก็คือ มีฝนตก นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็เดินแบบลื่นมากเลยเนี่ยต้องประคอง
วันนี้มีน้ำไหมโอ้ วันนี้น้ำเยอะนะครับ
น้ำฝนด้วยค่ะก็เยอะ ต้องเข้าไปในร่มตรงนี้
ไปข้างหน้าไง ตรงนี้เขาจะมีการ ตั้งเหรียญเสี่ยงทาย ฝนตกนะครับ
เมื่อกี้ลื่น